ครับ สวัสดีครับ นี่เรามาทริปตกปลาช่อนบุฟเฟ่ ที่อำเภอดอนหยอนะครับ จังหวัดนครนายก นี่กับทีมงาน สายกรอ
บอกพี่ไม่เต็มอ่ะพี่
ยุทธยาสายกรอ
ผมลงโทษอ่ะ
<laughs> แล้วก็เป็นบรรยากาศ บอกกี่ไร่เนี่ยสี่สิบ
สี่สิบ
นี่ครับประธานกิตติมศักดิ์ครับ ชายุทธยาสายกอ
ตอนหลบสวายกันไม่ได้
สวาย สวายข้าวกลับไหม
สวาย
เปิดเปิดรังรอนะ
สวายอ่ะ ไปทำอะไรตัวกัน
ครับเดี๋ยวผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวมาตามชมกันอีกที นี่ดูฟองข้าง
ข้างล่างน่าจะ ไม่ปลาอื่นอะ
มันเยอะเล่นกัน
เราหลบอ่ะกลัวมันวิ่งเข้าหาแทนเดี๋ยวพี่
อ้าว
มีเรื่อยมีเรื่อยสิ
เงียบ ปลาตัวแรก
คนเดียวเลยสบาย
เออใต้ต้นไม้นะ
เลาะ
<laughs> มาเดียวมาเดียวตักให้พี่หน่อย มีไซส์มีไซส์ อุ้ย อุ้ยหลุดพอดีเลยเออได้ลุ้นไหมขอบคุณครับ โอ้ ได้ลุ้นครับตัวนี้
ตัวก็มีลุ้นเลยนะแต่อ้วนนะ
นี่ กระดีซิ่ง
ดำ
กระดีเบิร์ด นี่ครับ กระดีซิ่ง ชาไปปุ๊บปลากินเลยวะ โอ้ ไซส์ดีครับ ปากเต็มหมดเลยครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ รอดแล้วนะ ช้างได้ลงน้ำแล้วนะครับ ใส่ดีด้วย ปลานิลนะปลานิลปลานิล เก็บไปแดกแม่งเลยอืม ปลานิลนะครับ
เดินมาเกือบรอบเงียบ
ปลานิลนะครับ
ใช่เยอะ หอยอ่ะ
เฮ้ยน้ำยุบปะเนี่ย เฮ้ย ก่อไว้ก่อไว้
อ๋อน้ำยุบเป็นศอกแล้วว่ะ
เอ้ยยอมเปล่า
ปวดเป้า ย้อยเลย
<laughs>
ก่อนที่ใหญ่นะใหญ่นะ
ถ้ายอมตอนนี้ยี่สิบบาท โหแล้วเต็มปากเลย
ตั้งใจกัดอย่างเงี้ย
กอหนี กอหนีสว่าง โอ้
ก็ดีก็ดีก็ดีแล้วอย่างเงี้ย ไม่มีอยู่จริง ฝนสี่โมงไม่เหรอมาตรงเวลาเลยเนี่ย
ใส่แว่น ท้องป่อง
เฮ้ย เหมือนกันผัดกันแล้ว
นี่ เต็มปาก เต็ม เต็มปากเต็มคำ ปนินปนินปนิน ตกปลาช่อนหรือตกปลานิล ตกไหน ได้เจ็ดตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ขาดนะถ้ากระชังก็ขาดนะ ตั้งขาด
ครับ ของนักกุ้งนะครับ
นะ
โดนปลาใหญ่
ดูสีขึ้นไหม
โอ้โหพี่กุ้งกินว่ะ
เออน่าจะใหญ่กว่าผมว่ะ
กุ้งกิน ไม่มีกิโลดิ
ไปดูจากไซส์
ตีกันนะโก
ชาได้ยาวอุ้ยยาวพอกัน
แต่กุ้งอ้วน
ใช่กัน
โก
นานานาหนุ่มมีกิโลไหม
สองแล้ว
เอาปลามาดูดิ
เออเออบางเดชบอกว่าเฮ้ยไปฝั่งนู้นบอกผู้ใหญ่สะกิดฝั่งนี้
สองคนนะ สามคนเออกัดอยู่สามคนอ่ะ
ไม่ใช่เขาบอกพอมันกัดแล้วมันเข้ายากหมดเลย เหรอเออมันเงียบแล้วมันเข้ายาก
โอ้ของเรา
เดี๋ยวมาทำปี
ได้ยาวครับ
เนี่ยเหรอคนนี้เหรอ
ว่าเขาได้ใหญ่
ใช่แต่เดี๋ยวผมขอเป็นกันยานะ
อ๋อได้
ให้เข้ายากที่จะหมด พอดีให้มันผลมันเบาก่อน
โอ้ นี่ก็ได้ลุ้นนะครับ
เอาเลย
เอ้า ใครจะตัดสินยังไง
เก่าครับ
สูสีกันแล้วนี่จ้า
มันสูสีกันว่ะ
นี่มีกิโลอ่ะ
พี่ไม่ได้พี่อันนี้ของเราไม่ได้ครับเราผอม
ใช่อะสิ
เรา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 ไม่ต้องไปเทียบกับเขา
อยู่
โดน
ไปตรงนู้นก็ได้
ได้บ้านเมีย เดี๋ยวไปชั่งเดี๋ยวไปชั่งออกไปชั่งนอกก็ได้ ใหญ่
ใครได้ส่งเลขที่บัญชีให้ด้วย
ต้นแกใหญ่ไม่ใช่เหรอเนี่ย
มันผอม
มันมีหนึ่งสองสามนะ
อ๋อเหรอ
ใช่
ลมแรง ครับ ก็วันนี้จบเป็นที่เรียบร้อยครับ ช่อน เฟ่นะครับ บ้านดอนยอ มาสอบถาม หนุ่มวันนี้เป็นไงครับ
อากาศเย็นดีเลยครับวันนี้
กี่ตัว
ได้หนึ่งตัวครับ
นี่ครับกัดหญ้าครับเพราะตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยง
ทั้งวันเลย กัดยากครับอากาศไม่ค่อยดี
ตั้งแต่เที่ยงปลาไม่ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงทริปหน้าว่ากันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ